วันนี้ สิบ ตุลาคมครับ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่เป็น deadline นะครับสำคัญที่ทางฝ่ายไทยขีดเส้นให้กับชาวกัมพูชาต้องอพยพเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ครับ ออกจากพื้นที่บ้านพื้นที่ชุมชนครับ ที่เข้ามาล่วงรุกพื้นที่ประเทศไทยอยู่บริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ ต้องย้ายออกจากพื้นที่เริ่มต้นในวันนี้แหละครับ แต่ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมามีปฏิกิริยาเสียงตอบรับจากกัมพูชาน้อยมากครับ ข้อเสนอที่ทางผู้ว่าจังหวัดสระแก้วส่งไปถึงผู้ว่าจังหวัดมันเตียเบียนเจยของกัมพูชาที่อยู่ติดกันครับ ให้ทำแผนอพยพผู้คนนะครับ ก่อนถึงการประชุมคณะกรรมการส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือว่า อาร์ บี ซี ซึ่งเดิมทีเนี่ยกำหนดไว้วันนี้แหละครับ สิบ ตุลาคม แต่ไม่ได้รับการสนองตอบครับไม่มีคำตอบกลับมาในเรื่องนี้ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้การประชุม อาร์ บี ซี วันนี้ต้องเลื่อนออกไป แต่ที่แน่ๆครับสถานการณ์ชายแดนบริเวณบ้านหนองหนองจานก็ดีครับหรือว่าบ้านหนองยะแก้วก็ดีวันนี้เคร่งเครียดอย่างยิ่งแน่นอนนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าท่าทีการแสดงออกถึงจุดยืนของทางฝั่งกัมพูชานั้นถือว่าเป็นแรงกดดันมหาศาลเป็นแรงกดดันครั้งใหญ่สำหรับทางฝ่ายไทยนะครับ เพราะก็รู้ก็รู้กันดีนะครับเล่ห์เหลี่ยมของทางฝ่ายกัมพูชานั้นรอวันนี้รอโอกาสนี้มายาวนานครับ โอกาสที่หวังว่าจะมีการปฏิบัติการหรือมีท่าทีหรือมีเหตุเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่หรืออาจจะนำไปสู่ความรุนแรงหรือเหตุชุลมุนวุ่นวายอะไรก็ตามทีจากทางฝ่ายของรัฐบาลไทยในวันนี้ครับเดดไลน์ สิบ ตุลาคม แม้ว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยก็จะได้มีการตระเตรียมในวิธีการในการที่จะหาทางออกเพื่อไม่ให้เป็นไปตามแนวทางที่ทางฝั่งกัมพูชาเขาต้องการ ไทยนี่มีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครับ จะหันมาใช้วิธีการผลักดัน หรือควบคุมตัวมาดำเนินคดีครับ คือจะเริ่มต้นจากข้อหาเรื่องลักลอบเข้าเมือง รวมทั้งข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าเป็นสำคัญครับ นี่คือสิ่งที่ฝ่ายรัฐบาลไทยเนี่ยพยายามที่จะใช้เป็นตัวนำครับ ก็จะใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการพิทักษ์ป่า และอาจจะใช้ทางตำรวจครับซึ่งน่าจะเป็นตำรวจชุดควบคุมฝูงชนครับอย่างที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรให้สัมภาษณ์ล่าสุดไว้เมื่อวานนี้ ต้องใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนไม่ใช่ทหารครับเพราะว่าวิธีการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นแตกต่างกันตำรวจนั้นจะมีความนุ่มนวลมากกว่านะครับ แต่วิธีการที่จะใช้ปฏิบัตินี่แหละมันกลายเป็นประเด็นคำถามสำคัญนะครับ ว่ารูปแบบและวิธีการที่จะใช้เนี่ยมันจะออกมารูปแบบไหนครับ การที่จะไปอพยพไปกดดันคนออกจากพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับ เอาละทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยอาจจะบอกว่าเคยมีประสบการณ์ เคยใช้วิธีการแบบนี้ไปจัดการกับคนไทยครับที่ถูกกล่าวหาว่าร่วงลุกพื้นที่ป่าเอาออกจากพื้นที่ป่ามานับสิบนับร้อยครั้งแล้วในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นวิธีการที่ใช้กับคนไทยด้วยกันครับ ไม่ได้ใช้กับชาวกัมพูชาที่บ้านหนองจานหรือบ้านหนองยะแก้ว ท่ามกลางสายตาของชาวโลกที่จับจ้องมองดูอยู่นะครับ และทางฝ่ายกัมพูชานั้นก็รอนะครับที่จะนำเสนอภาพนำเสนอเรื่องราวข่าวคราวที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ไปฟ้องกับชาวโลกครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้นะครับก็คือว่า ในโลกของความเป็นจริงครับ การที่จะไปคาดหวังการตอบรับจากผู้ว่าจังหวัดมันเตียเบียนเจยหรือจะไปหวังการตอบรับจากผู้บัญชาการภูมิภาคที่ห้าของทางกัมพูชาอันนี้ของฝ่ายทหารนะครับ มันก็คาดหวังได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะสิ่งที่เราปฏิเสธกันไม่ได้ก็คือว่าทั้งหมดล้วนแล้วแต่รอคำตอบ รอการส่งสัญญาณหรือรอคำสั่งจากทางรัฐบาลกรุงพนมเปญครับ ที่นำโดยสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีรวมทั้งสมเด็จฮุนเซนครับประธานวุฒิสภาซึ่งเป็นคนที่ถูกมองว่ามีอำนาจตัวจริงเสียงจริงครับ ถ้าสองคนนี้ไม่สั่งครับ ต่อให้สิบผู้ว่าบันเตียเมนเจยนะครับต่อให้สิบผู้บัญชาการภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชาก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่รอแล้วรอเล่าจนกระทั่งถึงวันนี้ครับ ตราบใดที่สองพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยนะครับ ยังแสดงท่าทียังมีความเคลื่อนไหวยังมีการโพสต์ข้อความยังออกมาให้สัมภาษณ์ครับท้าทายยั่วยุทางฝ่ายรัฐบาลไทยอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไม่มีทางที่กัมพูชาจะโอนอ่อนผ่อนตามครับ และก็ไม่มีทางที่จะมีการอพยพชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่แม้แต่ที่บ้านหนองจานหรือที่บ้านหนองยะแก้วครับ นี่ยังไม่นับรวมพื้นที่อื่นนะครับที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์อยู่นะครับ เหตุผลนั้นก็มีสารพัดครับข้ออ้างเรื่องสนธิสัญญาบ้างข้ออ้างเรื่องของการตกลงเจรจาจะต้องคำนึงถึงสวัสดิภาพและความปลอดภัยของพลเรือนบ้างก็อ้างกันไปได้เต็มที่ครับ รวมไปจนกระทั่งถึงการอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ เพราะอย่างที่ทราบกันดีกัมพูชานั้นมีความเคลื่อนไหวครับเอาเรื่องราวต่างๆไปฟ้องชาวโลก ไปฟ้อง หน่วยงานองค์กรระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องครับ กล่าวหาประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเจริญกว่าชอบมาข่มเหงมารังแกมายื่นคำขาดมาทำอะไรต่อมีอะไรตลอดเวลา เพื่อที่จะเรียกคะแนนสงสาร รวมทั้งสิ่งที่ทำได้ก็คือนำคณะสังเกตการณ์หรือว่า ไอ โอ ที ครับ นี่ล่าสุดก็เพิ่งพาคณะไปลงพื้นที่แถวบริเวณช่องบกเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะไปก็พยายามที่จะยั่วยุครับให้มีการตอบโต้มีการปฏิบัติการจากทางทหารไทยเพื่อจะได้เป็นข้ออ้างครับเห็นเหตุการณ์ที่มันไม่สู้ดีในจุดเสี่ยงหรือว่าจุดที่มีความอ่อนไหวครับ นี่คือลักษณะที่ทางกัมพูชานำมาใช้นะครับ คราวนี้ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องไทยกับกัมพูชา มันเป็นเรื่องที่ระดับมหาอำนาจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือกัมพูชานั้นผูกสัมพันธไมตรีกับทางจีน ซึ่งแน่นอนครับสนับสนุนทั้งเรื่องงบประมาณเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ครับจะโดยข้ออ้างบอกว่าเป็นความร่วมมือนะครับที่มีมาก่อนหน้านี้อะไรก็ตามทีนะครับ กับทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะหาพันธมิตรเพิ่มเติมนะครับในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะกับทางสหรัฐเนี่ยสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยแสดงท่าทีออกหน้าออกตาเลยนะครับ สนับสนุนให้โดนัลด์ทรัมป์เข้ามามีบทบาทนะครับกรณีพิพาทไทยกัมพูชา บอกว่านี่แหละคือคนที่เหมาะสมไปคว้ารางวัลโนเบลสันติภาพอีกต่างหากไปไกลขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ปรากฏว่ามันไปเข้าทางผู้นำสหรัฐอเมริกาเหมือนกันครับ ที่ตอนนี้ก็พยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปมีบทบาทครับไปหย่าศึก การสู้รบในหลายภูมิภาคหลายกรณีครับหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับ ล่าสุดนี้ก็มาเคลมเรื่องอิสราเอลกับฮามาสนะฮะ ส่วนไทยกับกัมพูชานี่ก็แน่นอนครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ทางโดนัลด์ทรัมป์ก็จ้องตาเป็นมันมาแต่ไหนแต่ไรครับ ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีข่าวว่ามีข้อเสนอครับให้มีการตั้งโต๊ะเจรจาสันติภาพเพื่อลงนามนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยต้องมีโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานลงนามครับ แลกกับการที่เขาจะเดินทางมาร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครับ ที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ครับ นะฮะ นี่เท่ากับว่ามันมีนัยยะอยู่ในทีครับเป็นการบีบไทยนะครับให้มีความกล้ากระวนใจยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นที่คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมอบหมายภารกิจให้กระทรวงการต่างประเทศครับ ทำหนังสือชี้แจงตอบกลับไปยัง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าถ้อยคำที่จะใช้รวมไปจนกระทั่งถึงการแสดงจุดยืนของรัฐบาลไทยต่อเรื่องข้อพิพาทไทยกัมพูชานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ จะยังคงยืนยันการแก้ปัญหาแบบทวิภาคีหรือจะแก้เฉพาะในภูมิภาคอาเซียนเราไม่รู้นะครับ นี่ยังไม่นับแรงบีบจากในส่วนของจีนครับ ล่าสุดหลายคนติดตามข่าวคราวก็คือการโพสต์ข้อความของเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาครับ ยืนยันบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาเอาขออภัยรัฐบาลจีนครับสนับสนุนกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตยและดูแลความมั่นคงของกัมพูชาครับ โอ้นี่ชัดเจนครับสองประเทศสองมหาอำนาจนี่กำลังลุกคืบประเทศไทยครับ ความจริงเนี่ยปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่ถูกล่วงรุกโดยทางฝ่ายกัมพูชาเข้ามาตั้งบ้านเรือนตั้งชุมชนก็ดีนะครับ ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับและส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลจากการเป็นม้าอารีของประเทศไทยด้วยนะครับ นะฮะอย่างกรณีบ้านหนองจานนะครับ บ้านหนองจานใครที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในกัมพูชาก็คงจะทราบกันดีครับ หนองจานเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยชัดเจนครับอยู่ห่างจากชายแดนเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเป็นอย่างน้อยครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรครับ จนกระทั่งเกิดศึกภายในของกัมพูชาการแย่งชิงอำนาจการแบ่งก๊กแบ่งฝ่ายสู้กันเองครับ แย่งอำนาจตั้งแต่เขมรสามฝ่ายมาถึงเขมรสี่ฝ่าย ยังไม่พอครับสู้รบกับทางรัฐบาลของเวียดนามอีกต่างหากครับ สุดท้ายเนี่ยชาวกัมพูชากลายเป็นผู้ที่ต้องอพยพลี้ภัยสงครามการสู้รบเกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณี หนีทัพนะครับตอนที่เขมรแดงเนี่ยนะครับถูกเขมรเสรีเนี่ยบุกเข้าไปยึดพนมเปญคืนนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชาวกัมพูชาต้องอพยพลี้ภัยมาอยู่ชายแดนประเทศไทยนี่เยอะมากครับ เริ่มต้นจากหลายพันคน รัฐบาลไทยก็เริ่มต้องใช้พื้นที่ของบ้านหนองจานนี่แหละ ตั้งเป็นค่ายผู้อพยพครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่าหนองจาน Refugee Camp ครับ เพื่อที่จะรองรับดูแลอาหารการกินการปฐมพยาบาลครับชาวกัมพูชาที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นครับ บ้านหนองจานเป็นค่ายผู้ลี้ภัยแห่งแรกๆครับของกัมพูชาในประเทศไทย ถัดมาครับกัมพูชาอพยพลี้ภัยเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกหลายพันคนหลายหมื่นนะครับ สุดท้ายต้องมีการขยายตั้งศูนย์อพยพค่ายผู้ลี้ภัยเพิ่มเติมอีกหลายจุดครับ รวมทั้งเขาอีด่างครับ ซึ่งถือว่าเป็นค่ายผู้ลี้ภัยกัมพูชาที่ใหญ่ที่สุดครับในภูมิภาคนี้และเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกเลยนะครับ ขณะที่ในส่วนของแคมป์ที่บ้านหนองจานนะครับ ถัดมากลายเป็นชุมชนที่ชาวกัมพูชาตั้งบ้านเรือนตั้งชุมชนครับไม่ยอมกลับไปภูมิลำเนาของตัวเองครับ อยู่ที่นี่จนกลายเป็นชุมชนใหญ่และกลายเป็นข้ออ้างของทางฝ่ายกัมพูชาครับ บอกว่านี่เป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ครับ นี่ไม่ได้ต่างจากพื้นที่บริเวณปราสาทพระวิหารครับ บริเวณวัดแก้วสิกขา คีรีสวาระหรือถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งครับก็คือวัดแก้วสิกขาคีรีสวนครับ นี่บอกกัมพูชาเนี่ยอ้างว่ามันอยู่ในพื้นที่ข้อพิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบๆปราสาทพระวิหารหลายคนคงจะจำก็ได้ครับ บอกว่ามันอยู่ในฝั่งกัมพูชานะฮะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปล่อยปละละเลยระดับนโยบายด้วยนะครับ คือไม่มีการกดดันไม่มีการเรียกร้องไม่มีการขอความร่วมมือในการ อพยพคนที่มาอยู่ตรงนั้นออกไปนะครับ ปล่อยให้มีการสร้างบ้านเรือนเพราะว่าเป็นชาวชาวครอบครัวของทหารกัมพูชาที่ประจำอยู่บริเวณนั้นครับเอาครอบครัวมาอยู่ด้วย อยู่ไปอยู่มามันเคลื่อนมันกลายเป็นชุมชนใหญ่ครับ สุดท้ายเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ครับ กัมพูชาขึ้นปักป้ายบอกว่านี่คือพื้นที่ของกัมพูชามาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ในช่วงที่มีการพิพาทและเกิดการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งครับบริเวณปราสาทพระวิหารตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ถึงปี ห้าสี่ หลายคนคงจะจำก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในวันนี้ครับที่บ้านหนองจานนะครับ ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับคนกัมพูชาซึ่งเป็นโล่มนุษย์เท่านั้นครับ เป็นโล่มนุษย์ให้กับผู้มีอำนาจของกัมพูชาที่อาจจะยืนยืนทะมึนอยู่ด้านหลังครับ มันเป็นสิ่งที่หลายต่อหลายคน อดเป็นห่วงไม่ได้ครับ อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ของไทยนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงที่สุดนะครับ ไม่ให้เข้าทางของกัมพูชานะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองถัดมาก็แน่นอนที่สุดสถานการณ์ในพื้นที่ก็มีความล่อแหลมอย่างยิ่งครับ วันนี้ก็เข้าใจว่าบรรดาบุคคลที่อยากหิวแสงทั้งหลายครับก็จะเข้าไปในพื้นที่จะไปไลฟ์สดบ้างจะไปถ่ายทอดสดบ้างจะมีการหยิบยกประเด็นนี้นะครับเพื่อเรียกเรตติ้งเรียกคะแนนของผู้คนนะครับในการที่จะเข้ามาชมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำไปสู่ปัญหาที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ของไทยรวมทั้งฝ่ายความมั่นคงก็จะภาวะพะวงมากขึ้นครับเพราะว่ามันต้องดูหลายเรื่องในเวลาพร้อมๆกันนะครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับบรรดาผู้หิวแสงบรรดาผู้มี ชื่อชั้นทั้งหลายนะครับที่วันนี้ก็คงจะลงไปที่นั่นครับเพื่อที่จะหาแสงเพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายเนี่ยคือเรื่องกรณีบ้านหนองจานก็ดีหรือแม้แต่กรณีข้อพิพาทไทยกัมพูชาส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่ามันมาจากการโหมกระพือแล้วก็จุดประเด็นเรื่องรักชาติเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายสองประเทศเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พึงจะต้องระมัดระวังรักชาติเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าในบางครั้งบางกรณีก็อย่าพยายามใช้เหตุผลนี้มา ทำให้ปัญหามันส่อเข้าจะบานปลายนะครับวันนี้จับตาดูที่บ้านหนองจานครับ
ค่ะและที่สำคัญปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่แค่สองประเทศแล้วด้วยชาติมหาอำนาจก็จ้องที่จะเข้ามากลายจะยกระดับให้ปัญหาระหว่างของเราเนี่ยกลายเป็นปัญหาระดับนานาชาติโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับจีนนะคะพี่ประจักษ์
ครับนี่แหละคือสิ่งที่คุณอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ จะต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เห็นนะครับว่าเรานั้นพร้อมที่จะเป็นอิสระ ภายใต้การตัดสินใจที่ถูกที่ควรนะครับ